สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนพาลูกๆมาปลูก ผักกระเจียวค่ะ ปลูกกระเจียว กระเจียวนี้จะชอบเกิดในร่มไม้นะคะ เกิดใต้ร่มไม้ คือบริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นบริเวณโคกหนองนาของแม่มะลิซ้อนนะคะ เป็นบริเวณโคกหนองนาริมบ่อน้ำ ซึ่งเนื้อที่น่าจะประมาณสองงานนะคะ บ่อน้ำกับรอบๆบ่อน้ำ บ่อน้ำนี้ขุดมาได้สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ ก็ขอบบ่อก็พังทลายลงบ้าง ลงเยอะเลยล่ะค่ะ ไม่ได้ลงบ้างล่ะ ขอบบ่อพังทลายลงเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกหญ้าแฝกไว้นะคะ นี่จะเป็นกระเจียว จะเป็นหน่อกระเจียวที่ญาติญาติส่งมาให้ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ส่งมาทางเคอรี่ นี่ก็จะปลูก ปลูกกับต้นยางนาค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งขวามือเป็นต้นยางนา ฝั่งซ้ายมือจะเป็นกระเจียว ยางนานี่ปลูกไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่มะลิซ้อนพาลูกๆมาปลูกกระเจียว ปลูกใกล้ๆกับต้นยางนา แล้วบริเวณนี้จะมีป่านะคะ เป็นป่าถาวรค่ะ จะมีกระถินขึ้นเยอะก็เป็นสิ่งที่ดี จะได้เป็นร่มไม้ให้ยางนาก่อน ประมาณปีสองปีเราค่อยตัดสางกระถินทิ้ง บริเวณยางนาปลูกยางนาต้นนี้จะปลูกกระเจียวไว้เยอะเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ หน่อกระเจียวจะเป็นวงกว้าง เพิ่งปลูกเสร็จเช่นกัน นี่ก็จะต้นยางนานะคะ เสียบท่อ พี วี ซี ไว้เพื่อที่จะได้รู้เพราะว่าเรามาปลูกนะคะ ป่าเนี่ยบริเวณกว้าง แล้วก็จะมีต้นไม้อื่นแซม เราก็ไม่ทราบว่าต้นไหนเป็นต้นที่เราปลูกใหม่ หลังจากที่ปลูกไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่มะค่าโมงเห็นไหมคะ แล้วแม่มะลิซ้อนปลูกมันมือเสือลงไปด้วย มันมือเสืองามเชียวค่ะ กระเจียวก็กำลังงามนี่เห็นไหมคะ กระเจียวก็ต้นใหญ่ขึ้น มันมือเสือนี้ทอดยอดนะคะ ไปพันกับท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี จะปักเสียบไว้คู่กับต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ทั้งต้น เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ปลูกมะค่าโมง ปลูกต้นไม้แดง แล้วก็ปลูกยางนานะคะ โอ้ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วสิคะ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็จะมาปลูกกระเจียว แล้วก็ปลูกมันมือเสือนะคะ เป็นป่า แม่มะลิซ้อนจะถ่ายให้เห็นป่านะคะ เนี่ย จะเป็นป่า จะมีต้นตะโก แล้วก็ต้นสแก ต้นสะเดาจะเยอะนะคะ แล้วเรามาปลูกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว เราก็มาปลูก ต้นยางนา ต้นไม้แดง แล้วก็ต้นมะค่าโมง มาปลูกไว้รอบๆขอบบ่อ เพราะว่ายางนานี้จะชอบน้ำนะคะ ก็เลยมาปลูกไว้รอบๆขอบบ่อ แล้วก็เสียบท่อ พี วี ซี ไว้ ให้สังเกตเห็นได้นะคะ นี่จะเป็นกระเจียว เช่นกัน กระเจียว ปลูกผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ ใบใหญ่ขึ้น ยางนาปลูกผ่านไปแล้วสองอาทิตย์นะคะ นี่จะเป็นต้นสะเดา หลังต้นสะเดาก็จะเป็นบ่อน้ำ เห็นไหมคะ นี่บ่อน้ำ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝนดีมาก ฝนตกเยอะนะคะ น้ำก็จะเหลือมาจากปีนั้น แล้วมาปี หกสี่ อันนี้ต้นปีก็ฝนตกแล้วประมาณ สองสาม ครั้ง จะเป็นป่านะคะ เนี่ย ก็ปลูกแล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี เสียบไป ถ้าฝนไม่ตก เราก็จะมารดน้ำ ถ้าบุญวาสนาส่ง ฝนตกก็ไม่ต้องรดนะคะ นี่กระเจียวปลูกไปแล้วหนึ่งอาทิตย์จะงามมากนะคะ กระเจียวนี่จะเป็นไม้แดงค่ะ ใบจะเล็กลงมาหน่อยนึงนี่ไม้แดงเห็นไหมคะ ไม้แดงแม่มะลิซ้อนกำลังจะหา หาเมล็ดผักหวานป่านะคะ มาลงคู่กับไม้แดง ผักหวานป่ากับไม้แดงปลูกคู่กันจะดีมากนะคะ ให้ไม้แดงเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่า แต่นี่จะเป็นยางนากับกระเจียวที่ปลูกไว้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นโคกหนองนาของแม่มะลิซ้อน พื้นที่โคกหนองนาของแม่มะลิซ้อนนะคะ มีทั้งหมดแปดไร่ ก็แบ่งเป็นที่บ่อ แบ่งเป็นบ่อ แบ่งเป็นคันนาประมาณหนึ่งไร่นะคะ เหลืออีกเจ็ดไร่ ก็ให้เขาเช่าค่ะ ให้ชาวบ้านเช่า ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าว ปลูกมันสำปะหลังแล้วแต่ ชาวบ้านเขาจะปลูกนะคะ สำหรับคูคันนา แล้วก็รอบๆบ่อ แม่มะลิซ้อนก็จะมาปลูกต้นไม้เพื่อทำเป็นป่า คืนป่าให้แผ่นดินนะคะ ปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อน แล้วก็เวลาเราให้ชาวบ้านเขาเช่าที่นา โคกหนองนาเราก็ให้เก็บค่าเช่าแค่เขาแค่เจ็ดไร่ อีกหนึ่งไร่ก็ไม่เก็บ เพราะว่ามันเป็นโคกหนองนา แม่มะลิซ้อนก็ไม่เก็บ เพราะว่าเป็นหนองเป็นบริเวณปลูกป่าประมาณหนึ่งไร่นะคะ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็พามาดูโคกหนองนาของแม่มะลิซ้อนแล้วนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ